ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะก็ยังอยู่กับหน้างานช่างพรนะครับก็นี่นะครับวันนี้นะครับก็ ช่างพรนะครับก็ยังปูกระเบื้องอยู่นะครับนี่นะครับก็จะเป็นเศษเป็นซอยอันนี้คือในครัวใช่ไหมช่างพร
ใช่ครับ
นะครับเศษในเป็นเป็นเป็นเศษเป็นซอยเลยอันนี้อันนี้เราต้องปูแผ่น
เยอะมากเลย
เราต้องปูแผ่นเต็มก่อนนะ
ใช่ครับ
แผ่นเต็มนะครับก็ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมบางคนหรือช่างใหม่ๆนะครับเขาจะไม่รู้นะครับว่าเอ่อตอนนี้นะครับเราใส่เอ็นเข้าไปนะครับแบบนี้นะช่างพรนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วแถวต่อไปเนี่ย
แถวต่อไป
เราต้องวัดออกมาใช่ไหม
ใช่ครับเราก็วัดอย่างนี้เลยครับ
วัดวัดออกมา
ใช่ครับ
เอา เอากระเบื้องมาวางเลย
ใช่ครับ
เพื่อ
เพื่อที่จะได้แนว
แนวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอผมออกก่อน
เบื้องต่อไป ครับ
นะครับอ๋อวางแบบนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วขีดยังไงครับ วางวางให้ พอดีนะ
โอเคใช่ครับนี่ก็คิดเลยครับ
อ๋อขีดข้างๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เพื่อเราได้ระดับแล้วนะ
ใช่ครับ นี่ก็เสร็จแล้ว
ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ก็ขึงเชือกต่อครับ
ขึงเชือกนะครับก็ขอดูให้จบแล้วนะครับนี่นะครับช่างพรขีดเอาไว้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ขีดเอาไว้แล้วนะครับ นี่นะครับฝั่งโน้นล่ะ
นู้นก็เหมือนกันครับ
อ๋อฝั่งโน้นก็คือมันต้องได้ได้ได้ช่องหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
จริงๆเอาตลับเมตรวัดได้ไหม
ได้ครับได้
ได้นะแต่เราใช้วิชาแพะเลยนะ
ได้ ใช้วิชาแพะเลย
โอเค ตอนนี้นะครับผมไม่ได้ยากนะครับแต่ที่สำคัญต้องเป็นตะปูอะไรช่างพร
ตะปูสองนิ้วครึ่งกับตะปูสามก็ได้ครับตะปูคอนกรีตครับ
ตะปูคอนกรีตหน้าตามันเป็นยังไงขอดูหน่อย นะครับก็จริงๆที่มือก็มีนะครับแต่ไปหยิบตัวใหม่ให้ดูนะครับ
นี่ครับ เพื่อนขี้ปูน
อ๋อมันเป็นที่ปูนนะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็น
ครับ
ตัวคอนกรีตจะเป็นขาวๆนะครับแล้วก็แข็งด้วยนะครับ นี่วิธีการตอก ไม่ยากนะช่างนะ
ไม่ยากครับ
แต่ก็ไม่ง่ายนะ
ใช่
นี่นะครับไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย
ครับ
นะครับก็คือ นะครับผมตอกข้างนี้นะครับแล้วก็ตึงเชือกเอ็นไปด้วย นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับขึงเชือกเอ็น
โอ้ ย
พอขึงเชือกเอ็นนะครับก็จะทำการ ปูได้อีกนะครับนี่นะครับดู ตะปูคอนกรีตก่อนนะครับเมื่อกี้ยังดูไม่ชัดเลยนะครับนี่ตะปูคอนกรีตนะครับเป็นขาวๆแบบนี้นะครับเป็นตัวเขาขายนะช่างนะ ตัวละสามบาทหรือห้าบาทนี่แหละ
ขายครับ
ก็จะตีนะครับประมาณนี้ นะครับก็อะไรก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ด้วยความชำนาญนะครับตะปูตัวนี้นะครับถ้าตอกเบี้ยวไปเบี้ยวมาอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับช่างพรตีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเวลานั้นวางกระเบื้องนะครับ ก็จะต้องดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมช่างพร
ใช่ครับ
เช็คเขาเรียกว่าเช็คนะ
เช็คเช็คครับ
นี่นะครับผมช่างพรบอกว่าต้องเทสกระเบื้องแบบนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้ชนนะครับส่วนตัวนี้ยังไงก็ห้ามเลยเอ็นนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับก็เอ็นก็คือครูนั่นแหละ อ๋อนี่นะครับผมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละช่างพรเอามาฝากก็แล้วกัน ฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่าง
เบอร์โทรศูนย์แปดแปดสี่สองหกสี่สองเก้าเจ็ดครับ
นี่นะครับผมงานดีๆนะครับตามไปปูกระเบื้องอย่างเดียวก็ไปนะช่างนะ
ไปครับ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแค่แค่เอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ